สวัสดีค่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ล่ะ กินข้าวนะพี่น้องเอ้ย ฟ้าวกินฟ้าวนั่น ฝนก็ตกค่ะพี่น้องนะคะ ป้าก็ โอ้ย ยังว่าหมดมื้อเลยบัดนี้ เลยสิบ่ได้การได้งานพี่น้องเอ้ย นะว่า <coughs> ลูกเต้ามาเอาของพี่น้อง ขนของอยู่ในกะลาดไปหมดบัดนี้นะ รถคงรถเข็นต้มนมจีนไว้ ฮอดบ่ได้กินบัดนี้นะ จนว่าจนเฮ็ดธุระเรียบร้อยแล้ว นั่งเฮ็ดโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลาบไก่ค่ะพี่น้องนะคะ ลาบไก่สไตล์ไทยฝรั่ง <laughs> สีสันกับจับ อันนี้ก็แหนมกับพี่น้องเอ้ยนะคะ เอามาจากช่องเย็นเฮ็ดไว้นะพี่น้องนะคะ แซ่บแซ่บต้นแหนมหมูนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง อันเนี้ยนะคะ ก็กิบโกเช็ด เรามาซิมเบิ่งพี่น้องนะคะ แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้ก็นะ ก็เลยมานั่งคุยนะ ให้ลูกสาวก็นั่งเฮ็ดโทรศัพท์ให้แล้ว โอ้ย สบายเลยพี่น้องนะคะ แต่ว่ามีปัญหาว่าอะไร ป้ากลับอันนะมาเฮ็ดอันนี้บ่ได้ค่ะพี่น้องนะคะ ทำไมมาดูวิดีโอช่อง ส6 ไม่ได้นะคะ เมื่อก่อนดูได้นะ เพราะว่าลูกสาวมันไปอัปโหลดใหม่นะคะพี่น้อง อัปโหลดใหม่ อันนี้อีกเครื่องหนึ่งนะคะ ที่ไลฟ์สดอยู่ประจำนะคะ ไลฟ์สดยูทูบค่ะ อันนี้นะคะ เครื่องสีฟ้านะคะ เพราะว่าสีแดงนี่มันจะเป็นของอัน ส6 นะคะ เครื่องเล็กนี่ก็คือเฟซบุ๊กนะคะพี่น้องนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เลยให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าเวลาไลฟ์สดเราก็จะไลฟ์พร้อมๆ กันเลยนะคะ เพราะว่าเฮาก็จะได้เห็นนะคะพี่น้องนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็เวลาดูก็โอเคอยู่นะ เฟซบุ๊กป้าไปกู้คืนมาได้ค่ะพี่น้องนะคะ กู้คืนมาได้ เพราะว่าเปลี่ยนรหัสเปลี่ยนหยังใหม่หมดเลย บัดนี้ก็เลยจำบ่ได้ซะเด้ บัดนี้เห็นบ่ค่ะพี่น้องนะคะ โอ้ย แต่แม่นน้อยแฮงสมองบ่ค่อยดีนะคะ เออ นี่แหละค่ะ โอ้ย แต่มันงืดหลายพี่น้องเอ้ย มีหยังก็แนะนำให้ป้าสมเลยเด้อนะคะ เออ เอา กูก็ได้เนาะ เล่นวิดีโอไปสิไปใส่รหัสเซ้ยวันนี้แม่ เมียมึงเอ้ย <laughs> โอ้ย แต่แม่นเนาะกูก็ได้นะคะ เอาว่ากันไป เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เออ เอา เสียงอิหยังเนาะบัดนี้ เอารหัสอิหยังเนาะมาบอกกูบัดนี้นะคะ โอ้ วันหยุดพิเศษพะนะ เออ นะคะ พี่น้อง นี่แม่ เครื่องใหญ่นะคะพี่น้อง อันนี้สามารถเล่นได้นะคะ บ่มีปัญหาแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ 81 ของวันนี้ใช่ไหม เออ นะคะ อันอื่นเบิ่งได้หมดค่ะ แต่ว่าอีกอันนึงดูบ่ได้ค่ะพี่น้องนะคะ
มา มาพี่น้องนะคะ เอา
โอ้ย กูก็งึดเด้ ยังว่าอยู่พี่น้องเอ้ย แต่แม่นละ ผู้เฒ่าแฮงนั่นบ่ดีอยู่ เอ้ย ยังไม่ได้แชร์เลยพี่น้องนะคะ ยังไม่ได้แชร์เลย หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะพี่น้องนะ เป็นกำลังแรงใจนะคะ ของส้ม ส6 นะคะ พี่น้อง ส6 นิวก็ใกล้แล้วนะคะ พี่น้อง อ่ะ ให้ยอดวิวขึ้นมาเร็วๆ พี่น้องนะ ไอ้ติดตามป้าจะมานั่งไลฟ์สดกับพี่น้องนะคะ เผื่อมีปัญหา นี่แหละค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่องนี้รู้สึกว่า โอ้ย แบบมีสาระค่ะพี่น้องนะคะ ผู้ใดพอได้ฟังเบิ่งเด้อค่ะ
มันมีเยอะนะคะพี่น้อง เออ ไปช่องพันธมิตรค่ะ เออ แม่นอยู่จ้ะ ขอบใจหลายๆ ลูก แม่นอยู่ นั่นแหละค่ะ เราถึงบอกว่า <coughs> การที่พูดป้าระวัง ป้ารู้อยู่แล้วว่าป้าพูดอะไร ไปนะคะ ไม่ใช่ว่าความโมโหพูดไปแล้วไม่ระวังปาก เพราะอะไร มันออกมาพูดป้าเลยถามว่า นั่นคือตรงไหนหลักฐาน มันมายืนยันว่า เอ้ย นะ ท่านมาพูดอย่างนู้น เพราะทุกวันนี้โซเชียลมันเร็วนะคะ ขนาดเอาเรื่องพระเนี่ยนะคะ พระสมปองเนี่ยนะคะ ขออนุญาตนะคะพี่น้อง นะ กับไอ้พระไพวันเนี่ย ก็ยังโดนกระแสขนาดพระดังๆ อ่ะ มึงคิดดูสิ ดราม่าดาราก็โดน โดนไปหมดทุกวันเนี่ย พวกมึงลองคิดดูดิ ในการที่มึงเอามาอวดอ้างเนี่ยนะ มันถูกต้องไหมนะ อย่าไปอวยกับไอ้สัตว์หมาเนี่ยนะคะ ไอ้ป๊วยไก่เนี่ยมันหายอดวิวนะ แต่ละวันแม่งมายอดวิว บางทีนะมาไลฟ์สดตี 3 วันหนึ่งสองเที่ยวสามเที่ยว มันได้ค่าจ้างเนี่ยมันได้แล้ว มันอยู่ได้แล้วไง มันหาแดกในยูทูบอะ ได้ยอดวิวอะ พวกมึงโง่ ไปตามมัน โอ้ยนะ กูให้มึงอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ทั้งที่มันลวงโลกอะ หลักฐานอะไรมันไม่มี ไม่ได้เรื่องจริง มาบอกว่ากูไม่รู้ได้ไง กูก็ติดตามพวกมึงทั้งนั้นแหละนะคะ มึงคำพูดของมึง มึงเผลอปากพูดออกมาเองนะ กูจะบอกให้ แล้วอย่างนี้กูพูดเรื่องหมอปลานิดนึงนะคะ นึกได้ พี่น้อง เรื่องหมอปลานะคะ พี่น้อง อยากจะถามที่หมอปลาว่า ในเรื่องในการที่นะคะ เขามาออกข่าวว่าอะไร แชร์ไปให้หมอปลา พี่น้องแชร์ไปค่ะ นะ เขาบอกว่าอะไรนะ ขอพูดแทนหมอปลาหน่อยนะคะ นะ ตอนที่บอกว่าทนายโนบิเนี่ยนะคะ พี่น้องนะ ผัวจ๋าเนี่ย เอาออกมายืนยันเรื่องกล่องดำเนี่ยนะคะ พี่น้อง เพราะอะไร เพราะเขาจะได้ยืนยันว่าตัวเขาบริสุทธิ์ เขาไม่ได้คิดหวังปองร้ายหรือใส่ร้ายคนอื่นเขานะคะ จำเอาไว้ว่าโนบิเนี่ยเขาเป็นทนาย เขารู้ว่าโดนดราม่ากับเขามาตลอดนะ ว่าเอ้ยมึงเนี่ยนายลองทรงกับไอ้สัตว์ป๊วยไก่นี่ไง มันเจาะจงเล่นนะผัวจ๋ากูคนเดียวเนี่ย เอ้ยผัวจ๋ากูยังอยู่ไหมเนี่ย ไปติดไลฟ์สดตินะคะ เนี่ยไอ้ลองทรงสั้นนะ ใส่รูปเป็นใส่รูปการ์ตูนมา มึงจะใส่รูปการ์ตูนมึงก็เจาะจงผัวจ๋ากูอยู่ดีไอ้ควายนะ มึงด่าคนเขาได้ พอเขาด่ามึงคืนนี่มึงดิ้นนะไอ้สัตว์ กูเห็นนะผัวจ๋ากูด่าไม่เก่ง กูก็เลยมาจับแทนมึงนะฮะ มึงมาด่าฝ่ายกูนะคะ ไอ้สัตว์นะคะ เพราะเอาออกมานั่นน่ะ เขาไม่ได้เจาะจง เพราะเขาเอามานะ เป็นหลักฐานว่าเขาเป็นคนบริสุทธิ์นะ ไม่ใช่เขานะคะ แล้วทำยังไง แล้วไอ้สัตว์หมาเนี่ยมันเล่นหมอปลานะ ไอ้ป๊วยไก่เนี่ย ไอ้สัตว์นะคะ ป๊วยไก่นี่อย่าไปเข้าใจว่าป๊วยไก่อะ วายพี วายพีอะไรนะ ที่มีคลิปอะ มันให้ฉายาป้ากลับคำนะพี่น้อง ไอ้ป๊วยไก่รากไม้จะได้จำได้นะคะ อันนั้นลืมไปเลย วายพีน่ะนะฮะ เดี๋ยวก็จะหาว่าไปว่าเขา ไม่ใช่นะคะ อย่าไปสับสนนะคะ ไอ้ป๊วยไก่นะฮะ นี่ค่ะ ไอ้รากไม้ป้าให้ฉายามัน นี่นะคะ มันจะได้รู้ตัวว่าป้าว่าใครนะคะ อย่าไปสับสนนะคะ วายพีอะไรที่มันไปด่าให้ฉายาน่ะ อันนั้นไม่ใช่ อย่าไปสับสนนะคะ นั่นเขาเป็นฝ่ายพันธมิตรนะคะ พี่น้อง นั่นแหละค่ะ ถึงบอกว่าอะไร กูขอพูดนะคะ มึงบอกว่าเนี่ยนะ มึงดูสิ มาด่าหมอปลา ว่าหมอปลาว่ายังไงเย้ยหมอปลาไง หมอปลายังอยู่ไหมจ๊ะ พี่น้ำฟ้าดูไหมคะ กูจะขอพูดแทนนิดนึงนะ ไอ้สัตว์นะคะ มึงบอกว่า โอ้โห หมอปลาเนี่ยนะคะ มา อ้อนวอนนะคะ แบบเหมือนกับใครไปยกฟ้องนะ อย่างนู้นอย่างนี้มาอ้อนวอนไอ้สัตว์นะคะ คนอย่างมึงไม่เคยพูดดี ใส่ร้ายเขาตลอดไอ้สัตว์นรกนะคะ มึงคิดดูว่าหมอปลาเนี่ยนะเขาจะไปวางทำไม นี่เขาออกมายืนยันเนี่ยนะกับโนบิจ๋าเนี่ยนะคะเขาไปวางทำไม กูก็บอกแล้วไอ้การที่จับฟังเสียงเนี่ยไอ้พวกมึงทั้งนั้นนะคะ นะคะ นะเพื่อนๆสูงๆนะคะพี่น้องขอบคุณมากมายเอาแชร์กันไป ฟ้าใส Channel นะพี่น้องขอบคุณหลายๆนะคะ ช่วยกันค่ะเอา ช่วยผสมบอกมันหน่อยค่ะมันสูงสูงนะคะขอบคุณมากมายนะคะ นี่ไงฮะพี่น้องเพราะว่ามันเนี่ยอวดบารมีว่าตัวเองเนี่ยนะคะ พี่น้องนะคะ ไอ้สัตว์เต็มตัว <laughs> คุณเน็ตเดา <laughs> นั่นแหละค่ะเนี่ยมันยังน้อยไปนะคะ ป้าก็ไม่ได้ด่าใครนะไอสัตว์เนี่ยมันธรรมดานะคะพี่น้องแต่คนอื่นช่องอื่นนี่มันก็มันด่ามากกว่านี้ มันยังผ่านเฉยนะมันแกล้งช่องกูนี่แหละค่ะพี่น้อง <laughs> ไอเวนไอเวนตะไร <coughs> นะ นั่นแหละค่ะกด1111มาแทนหมอปลาค่ะทุบทุบทุบนะพี่น้องเอา FC หมอปลามามานะเอากดไลค์กดแชร์มาพี่น้องมากด111มาให้หมอปลาเห็นกับพี่น้องเอามา ขอบคุณมากมายค่ะนะคะมาเอาแวะแม่มามาสั่นเอาผสมมาทุกเชฟเลยอ่ะ ยายมาสั่นอีหยังดิยายมาจากวัดบ่นะเอากด11มาค่ะเอา FC หมอปลานะจะด่าแทนหมอปลามามาพี่น้องแชร์ไปหาหมอปลาดูนะคะไอ้หมอปลาเงียบพักนี้นะคะ พี่น้องขอบคุณมากมายทุบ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 พี่น้องมา111ขอบคุณมากมายค่ะนะคะเอาด่าแทนหมอปลาพี่น้องให้หมอปลาได้เห็นนะคะ ยังไงอ่ะมาเขาก็เป็น FC ป้าคือกันนะคะป้าก็เป็น FC เขานะนี่แหละค่ะป้าจะบอกให้ว่ามันมาด่าหมอปลาเนี่ย มันเยาะเย้ยหมอปลาเอ้ยพักนี้หมอปลาเงียบว่าสั้นเงียบนะพักเนี่ยยอดวิวเป็นยังไงมันเห็นตั้งเมนมองพวงมันไปพูดนะว่าด่าหมอปลาว่าไอหมอปลานี่นะขอโทษนะค่ะหมอปลามันบอกว่าเนี่ยเขาเรียกไอ้อ้วกมันหมอหาให้ฉายานะคะพี่น้องขออภัยเด้อมันให้ฉายาหมอปลาว่าไอ้อ้วกว่าสั้น ทั้งบักเอ็นนะไฟอวยตั้งหลายละค่ะพี่น้องมันให้ฉายามันออกมาด่าบักเตี้ยคือกันบักสัตว์หมาบักมุดหีนี่ยิ่งร้ายเลยไอสัตว์เนี่ยนะคะอยากให้ใครแม่งกระทืบแม่งให้จมดินเลยนะบักอ้วกนี่ละว่าสั้นนะเดี๋ยวนี้สร้างกระแสอะไรแม่งไม่มีคอนเทนต์อะไรมึงไปเอาคนป่วยมาเล่นคนประสาทมาเล่นนะนี่แหละค่ะดูพี่น้องมันมาด่านะหยาบคายไอสัตว์หมาพวกมึงอะมีปัญญาอย่างเขาไหมบุญบารมีเขาสูงนะถ้าบุญบารมีเขาไม่สูงนะเขาไม่อยู่ได้ถึงขนาดนี้หรอกไอสัตว์นะคะพวกมึงนี่อิจฉาตาร้อนนะเขานะทำนะเขาไม่ได้เบียดเบียนนั่นคือเขาคนป่วยที่รักษาที่บ้านเขาเขาเต็มใจเขาก็ให้เงินให้ที่อยู่ที่กินที่อาศัยเขาทำคอนเทนต์เขาอยากให้เป็นธรรมชาตินายสัตว์มันผิดตรงไหนดีกับพวกมึงนี่ปั้นน้ำเป็นตัวแถแถแถนะคะแถว่าเขาอย่างงุ้นเขาอย่างนี้มาบอก ว่าอะไรหมอปลานะ เป็นยังไงเรื่องกล่องดำโอ้โหอย่างงู้นอย่างนี้ร้อนยังไงอ้วกนะมันมาด่าทีนี้ไอสัตว์แล้วหมอปลานะคะเขาได้ไปบอกมึงเหรอ เขาไม่ได้ยืนยันเขาไม่ได้พูดเลยขอว่ามันไม่ต้องฟ้องนะจะถอนฟ้องแค่มาขอโทษอย่างงู้นอย่างนี้ไหนกูไม่ได้ยินเสียงออกจากปากหมอปลาเลยนะพวกมึงก็สัตว์หมาออกมาพูดเองนะเพราะที่ว่าถ้ากูสมมุติว่าถ้าหมอปลาพูดนะว่านะ ไม่ฟ้องยืนยันแค่ขอโทษเนี่ยนะให้เปรต สับเปลือมาขอโทษเนี่ยนะนั่นถือว่าจิตใจหมอปลาเขาดีนะอันนี้หมายถึงนะถ้าเกิดเรื่องจริงนั่นคือเรื่องเกี่ยวกับหมอปลากับพี่น้ำฟ้าเนี่ยเขาจิตใจดีเขาไม่อยากเอาเรื่องเอาเราถือว่าเข้าใจผิดแต่ยังดีนะเขายังบอกว่ามึงมาขอโทษเขาก็พอนั่นนะเพราะอะไรเพราะมึงหลายกรรมแล้วไงนะถ้ามึงยังปากดีมึงเชื่อไอ้ปุ้ยไก่เนี่ยนะคะทนายจัดการในมุดหีแล้วค่ะโอ้ยสมน้ำหนามันค่ะมันยังน้อยไปสัตว์เนี่ยไม่กล้าออกข้างนอกนะฮะเดี๋ยวจัดไอ้สัตว์ปุ้ยไก่กับหมอปลาคนกับพี่น้องว่ากันไป พวกเราลงขันอุ้มเลยไอ้มุดนี่ <laughs> นะสมควรกับพี่น้องนะคะไอ้สัตว์นะคะมันกวนตีนกันทุกวันไอ้สัตว์หมาไม่ยอมหยุดนะคะมันดีดเกินนะคะคนไหนอยู่เบื้องหลังมันกูอยากจะรู้จังนะมึงจะใหญ่มาจากไหนไอ้สัตว์นะคะมันมีแดกได้ทุกวันเนี่ยแจกลูกอมมาทุกวัน FC ก็เมาไม้ทุกวันนะคะมันเติมมันแมงส่งแป้งส่งชูรสให้เขานะคะ นั่นแหละมันก็แดกทุกมือแล้วมันก็มานั่งไล่สดแมงขึ้นมามึงเห็นไหมพวกมึงไม่ติดตามมึงเห็นกูดูไหมคนติดตามกูเยอะมานั่งกู 2,000 3,000 เป็นหมื่นเพราะอะไรมึงให้เขาแดกไงอะมึงรู้ไหมเขาก็สมองเสื่อมตัวเขาก็เบิ้งคนบ้าเด็พอเขาดูแล้วคนบ้าเขาไม่รู้เฮ้ยไอ้นี่มาแล้วเว้ยไอ้นี่มาเล่นละครให้กูดูแล้วเว้ยเขาไม่ได้รู้เรื่องเขาก็นั่งดูอย่างนั้นแหละอ่ะมึงอย่าหลงตัวเองไอ้มุดหีมุดแตดน่ะพอกันพวกมึงฝ่ายพวกมึงกูเห็นแล้วกูทุเรศสะเอียนนะคะ นะคะ ทนายแจ้งข่าวดีมุดหีได้รับซองขาวแล้วว้ายสมน้ำหน้า <laughs> อุ้มไปลงเลยนะคะนะคะอ่ะเดี๋ยวพูดเรื่องนี้นิดนึงนะคะเดี๋ยวจัดให้มันนะพี่น้องพูดเรื่องนี้ไอ้ปุ้ยไก่นะคะพี่น้องบอกว่าเอ้ยหมอปลาว่าสั้นนะคะมันเรียกไอ้อ้วกนะคะเป็นยังไงมั่งมึงอะนะคะเป็นยังไงนะคะคือแบบว่าคล้ายๆว่าตัวเองเสียหน้าหรือไงนะคะไม่อยากเสียนู่นเสียนี่กูจะพูดแทนหมอปลานะไอ้สัตว์มึงต้องไปกราบตีนเขาดีที่สุด เข้าใจไหมกราบตีนหมอปลามึงจะได้ขึ้นสวรรค์ นะไอ้ปุ้ยไก่ด้วยตัวมึงเองด้วยนะคะ เพราะจิตใจเขาดี นะคะ มึงก็ยังอวดอ้างกูได้ยินคำว่าแหมเห็นมึงหอบอะไร อะไรนะใบที่ดินนะ12 ใบที่ว่าจะมาเป็นประกันอนุในนี่กูเห็นนะกูจำได้ว่า นะคะ อะไรเนี่ย แต่อี้เจจุนอ๋อเขาพูดภาษานั่นน่ะเหนือกูเข้าใจว่ามาด่าอันน่ะเจจุน พิมพ์ผิดชีวิตเปลี่ยนนะจ้ากูนึกว่ามาด่าเลขากูกำลังจะอ้าปากด่ากูว่าเออแต่เจ๊อื่นภาษาเหนือตัวนี้ <laughs> ว้ายระวังเด้ออ่านผิดชีวิตเปลี่ยนเด้อเม่นดีๆเด้อ <laughs> มาพิมพ์ภาษาไทยนะเออกูคิดว่าเฮ้ยเข้าใจว่าอีจูนกำลังจะดังอ้าปากเฮ้ย <laughs> ขอโทษนะครับคุณทีเค <laughs> นิสัยป้าเป็นคนสี่ตัว หูตาว่าเอ้ยมึงจะด่าเลขากูกำลัง แต่อีอีไปสักได้ยินเสียงว่าอีอีแบบเฮ้ยมึงจะมาด่าเจจูนกูเตะ <laughs> มึงอย่ามาด่าเลขากูนะมึง อ่านผิดชีวิตเปลี่ยนนะ <laughs> ต้องคอมเมนต์ภาษาไทยนะขนาดภาษาไทยยังจะไม่รอด <laughs> นั่งเกิดที่ประเทศเขมร <laughs> นะคะเอามาขอบคุณค่ะขอโทษหลายๆกับพี่น้องทุกคนค่ะ <laughs> นะคะนี่แหละค่ะถึงบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวกูจะอธิบายมึงฟังนะที่นะฮะ หมอปลากับพี่น้ำฟ้าเนี่ยเขาไม่เอาเรื่องเพราะเขาไม่มีเวลาที่จะมาเล่นนะเกมกับพวกมึงแค่เขาดูแลคนไข้เนี่ยแล้วออกรายการทีวีนะใจช่องนู้นช่องนี้นะในการออกไปช่วยเหลือคนป่วยนะคนโดนผีเข้ามั่งอนุนมั่งเขาก็ไม่มีเวลาแล้ว เขาบอกทุกวันเนี่ยมึงบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดนะอะไรนะไอสับปะเหร่อเนี่ยโดนติดคุกเนี่ยจะเป็นยังไงนะหมอปลาจะลงไปไหมมาสั่นใครให้เขาลงไปทำไม มึงคิดว่าหมอปลานี่เขายังจะเมตตามึงอยู่เหรอ เขาเมตตามึงที่เพราะว่าที่เขาไม่เอาเรื่องมึงเพราะว่าให้ยกไปเป็นทานบุญเข้าใจไหมมึงจะได้นะไปรับกรรมทางอื่นหมอปลาเขาก็ได้บุญสูงขึ้นเข้าใจไหมบารมีไงเป็นกูกูว่าเอากูอโหสิมึงแล้วกันไหนๆพวกมึงเข้าใจผิดกูไม่ผิดแล้วกูไม่ฟ้องแต่การที่พวกมึงมาเล่นเล่นเล่นกันเยอะๆเนี่ยนะคะด่าเขาฝ่ายเดียวเพราะว่าเขาเล่นคืนปั๊บดิ้นนะคะไอ้ปุ้ยไก่เอ้ยนะมึงหิวเงินมึงก็อยากจะได้เขาเนี่ยอยากให้หมอปลาเนี่ยมาฟ้องไอ้นู่นไอ้นี่ให้เขามาคุยอยากเกาะกระแสหมอปลาไอ้สัตว์มาเกาะกระแสกูเนี่ยกูรู้ว่ามึงเกาะมึงเอากูไปด่าเนี่ยมึงเห็นไหมคนไปติดตามมึงเยอะเพราะมึงมาด่าเมียฝรั่งนี่แหละไอ้สัตว์นะคะ นั่นแหละค่ะกูจัดมึงให้เพราะเป็นอะไรหมอปลานะเขาไม่อยากไปยุ่งเขามีเวลา เป็นการส่วนตัวมึงอยากให้ว่าอะไรอะไอสัตว์หมาเนี่ยมันติดคุกอะมึงไม่ต้องกลัวหรอกเงินมันเยอะมันโกงเงินผ้าป่ากฐินมานะกองเก้ากองนั่นมึงคิดดูมันมหาศาลแล้ว มามันแบกเงินไปซ่อนทั้งใดเนี่ยมึงไปตามพุ่นอ่ะมึงคิดมึงดูแม่ไปออดพุ่นอ่ะบ้านเมียเก่าน้อยเมียน้อยเมียหลวงสารพัด มึงไม่ต้องกลัวหรอกไอสัตว์มึงเลียแค่นี้ขามันเป็นโลดนะคะ นะคะบักป้วยไก่มันก็เห็นความดีมึงนี่หรอกนะมึงออกมาด่าแทนมันเปล่าๆแต่มีแต่น้ำไม่มีเนื้อไอ้ควายนะคะกูเห็นแล้วกูสะเอียนนะมึงอย่ามาเย้ยหมอปลาเขาไม่เล่นเขาไม่เป็นรถตัวแล้วเขา ไม่ให้ค่ามึงนะคะ เออ จำมาไว้ หมอปลาเขาไม่ให้ค่า เขาเลิกแล้วจ้ะนะคะ มึงเอาตัวรอดแล้วนะ มึงดังแล้ว มึงมีเงินมหาเศรษฐี มึงอะรวยกว่าหมอปลาอีกแล้วมั้งกูว่าตอนเนี้ยนะคะ มึงคิดดูสิ เพราะอะไรมึงหามาเนี่ย เพื่อลวงโลก มึงไม่ได้หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงมึงเอง อีพวกมึงจงภูมิใจเลยเหรอ จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นควายอะ ลวงโลกมาตั้งนาน และไอ้สัตว์หมานี่กูเด้อ กูนั่ง กูนึกได้คำกูเดียวว่า กูด่าย้อนนิดนึงว่าไอ้พวกมึงเนี่ยนะคะ อย่างไอ้เตี้ยนะ ไอ้ลิ้นสั้นเนี่ย มันยัง กูเอ่ยนึกได้เลยว่า มันมาบอกด่าไฟว่าพวกมึงเอ้ยหยุดด่าแล้วละเถอะ ในการที่หากินกับคดีน้องอันน่ะคนตายเนี่ย ไอ้ควาย มึงกลับหัวกลับหางหน่อย ก้มลงไปปั๊บ ถ่างขากดมาดูที่ว่านะ มึงเห็นอะไรอยู่ใต้ง่ามขามึง มึงต้องดูมึงก่อนที่มึงออกมานั่งแดกทุกวันเนี่ยนะ ไอ้สัตว์ ออกมานั่งด่าได้ยอดทุบ มาได้สร้างยูทูบขึ้นนี่คนติดตาม 30,000 40,000 คนดีใจ ไอ้สัตว์ เพราะอะไร เพราะคดีน้องคนตายไหม เพราะพวกมึงเกาะกระแสทั้งนั้น ไอ้สัตว์ กูทำมา 7-8 ปีอะ กูไม่เคยมามีเรื่องนี้นะ ถ้ากูรู้ว่าดังขนาดนี้กูออกมาด่าพวกมึงตั้งนานแล้วนะคะ ไม่งั้นยอดวิวกูขึ้นหลายล้านแล้ว ไอ้พวกควายนะ มึงนะฮะ เออ มันบ้ายอดวิว นั่นแหละค่ะ มันบ้ายอดวิว มันออกมานั่งด่า พวกมึงหยุดเถอะไฟ พวกมึงเห่าหอนอยู่ในช่อง เอ้ย ไอ้ผีนรกกันนะ ไอ้ซิ่งหมามาเกิดนะคะ แม่มึงนี่จังได๋คือสั่งให้เกิดมาผิดคน สมพ่อปากมึงสิล่ะ มึงลิ้นสั้น เข้าใจบ่ แม่มึงอีลานมันนะไอ้ควาย อะ เพราะมึงไปหลงมาก อะ กูด่ามึงอะนะไอ้ควายนะคะ เออ มึงเกิดมาจากกอหน่อไม้ใช่ไหม อะ มึงไปหลงเข้าข้างมัน โอ้โหยนะ แม่ลานมันกูนี่สุดยอดนะคะ หีหอมน้ำบ่อาบ สกปรกเหิงบาน เบ้ย น้ำท่าบ่อาบ มึงก็ว่าหีหอม นั่นแหละไอ้พวกมึงไอ้จังไรหมานะคะ เออ นะคะ เออ ตอนนี้ใครๆก็เข้ามาถอยออกมาหมดแล้วค่ะนะคะ เออ มันน่ะเป็นแล้ว มันติดเหลืองค่ะ มันไม่กล้าด่าแรงไงนะคะ เออ เอา กูยังคือยังเป็นบล็อกบ่ดี ใครบล็อกว่าซั่น เออ บล็อกข้อมูลว่าซั่น นะคะ พี่น้องนะคะ ถึงบอกไงว่านะ ไอสัตว์เนี่ยนะคะ นี่จะมาเห่าหอน มึงไม่ดูเลยว่า ทุกวันนี้พวกมึงมีแดกเพราะอะไร เพราะข่าวน้องชมพู่นะ เพราะมึงมาอาศัยแดกเขา มึงยังมานั่งด่าเขาอีก ไอสัตว์นะคะ พวกมึงเนี่ยนะคะ ไม่ดูใคร มึงต้องไปด่านั่นนะ ไอเนรคุณน่ะ ไอแดกศพน่ะนะคะ เขาบอกว่าแดกเนื้อศพ เบื่อ ขยะแขยง ไอ้เปรต ไอเนรคุณ ไอ้สัปเหร่อ ไม่งั้นกูจะเรียกมันสัปเหร่อเหรอ มันแดกเนื้อสัตว์ เออ แดกเนื้อสัตว์อะ มันไม่มีวาสนา มันแดกเนื้อศพอะ ไม่รู้สารพัดศพนะพี่น้อง ขยะแขยง มันอยากเป็นอมตะไง ทุกวันเนี้ย เออ มันรวยได้ พวกมึงก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี นี่ไงสมควรที่นะพี่น้อง นะฮะ นะ ต้องแบนมัน ไม่ต้องไปดูนะ ในการที่กูบอกว่ามาดูอีกคลิปหนึ่งนะฮะพี่น้องนะ